ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน คลิปบีบหัวใจครอบครัวบี้-กุ๊บกิ๊บ งานปังเด่นไกลถึงประเทศจีนสำหรับบี้ทัศภาคชีหรือบี้ KPN นักแสดงชาวไทยจีนที่เจ้าตัวมักบินไปจีนเพื่อถ่ายซีรีส์อยู่บ่อยครั้ง มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากและชื่นชมในการแสดงตีบทแตกของเขา ล่าสุดกุ๊บกิ๊บภรรยาสาวได้โพสต์คลิปเก่าที่อัดเก็บไว้ไม่เคยลงที่ไหนมาก่อนนาทีที่บี้ต้องไปประเทศจีนโดยเธอเผยว่าผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วที่บี้กลับไปตามความฝันที่จีนพวกเราคิดถึงบี้นะ เป่าเปายังคงร้องไห้คิดถึงพ่อทุกคืนจนอยากตามไปอยู่ที่จีนเป้ก็มองหาพ่อจากห้องน้ำทุกคืนเพราะป๊าจะออกจากห้องน้ำมาเล่นด้วยก่อนนอนทุกคืนพวกเราคิดถึงแต่ก็ยินดีกับบี้มากๆที่กำลังได้ทำตามความฝันอย่างมีความสุข คิดถึงที่รักสุดหัวใจกอดกันในฝันนะจนกว่าจะถึงวันที่เราจะได้เจอกันซึ่งไม่รู้อีกนานแค่ไหนอาจจะปีหนึ่งหรือมากกว่านั้นรักนะภูมิใจในตัวคนดีเสมอปล.ที่เพิ่งลงคลิปนี้เพราะคิดว่ามันซึ้งเกินไปตอนแรกกะไม่ลงแต่อยากบันทึกไว้วันนี้เลยลงถึงเธอ 24/09/2021